สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่สิเฮ็ด หมูย่าง หมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งกระทะเนาะ แม่หมักหมูไว้คืนหนึ่งแล้วค่ะ แล้วขยำก่อนอีกรอบหนึ่งนะ แต่ในเมื่อสิเสียบไม้ แล้วก็สิย่างให้ลูก จักคนละสามไม้นะคะ ข้าวเหนียวคนละปั้น นี่แหละค่ะ ย่างหมูกระทะค่ะ ปิ้งหมูกระทะนะ ปิ้งหมูในกระทะ หมูปิ้งกระทะ เออ หมูปิ้งกระทะ อู้ บอกให้มันถึงไงแม่เว้ยเนาะ นี่ 7 โมงค่ะ 7 โมงเช้าเนาะ มืดตื้อๆ เลยพี่น้อง แต่ว่า น้าแม่ก็ ย่างหมูให้ลูกก่อนนะ สิไปเฮ็ดงานค่ะ นึ่งข้าวพร้อม ตั้งกระทะก่อนเด้อพี่น้องจ๋า แล้วเสียบหมูก่อนเด้อ แต่ว่าถ้าเสียบบ่เบิดเนี่ย น้าแม่ก็สิ เอาใส่ ตู้เย็นไว้ ย่างให้เขาต่อมื้ออื่นจ้ะ จริงๆ มันต้องอัน ว่าสิ หมักอันหมูย่าง เนี่ยก็หมักกะทิเนาะ กะทิเบิดพี่น้องจ๋า ประมาณนี้ล่ะ เนี่ย ให้เขาคนละสามไม้ เนาะ เสียบไป เนื้อล้วนๆ จ้ะมื้อนี้ แม่เอาแบบไม่มีน้ำมันได้ไหม ปุ่นแน่ลูกข่อยสั่งแม่ไหม ฉันไม่เอาแบบมีน้ำมันได้ไหมแม่ ว่าเด้ แม่ก็จัดใช่ไหมเนาะ นี่แหละค่ะความรักของแม่เนาะ ที่มีให้ลูกเนาะพี่น้อง อ๋อ แล้วก็คือฮอดแม่เจ้าของ ว่าแต่ลูกอยากเด้พี่น้องเอ้ย ว่าแต่ลูกอยากเฮ็ดให้กินเบิด แม่นางแมวก็ได้ พอมาแล้วก็คือฮอด คือฮอดคัก เนี่ยค่ะ หมูปิ้ง <laughs> ต่างแดนเด้อจ้าพี่น้องจ้า นางแมวบ่มีคลิปลงเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปหลาย อันเฮ็ดคลิปแต่ละเทื่อก็คนโอนอัว ก็เลยเฮ็ด โอ๊ย โอ๊ย บ่เฮ็ด เฮ็ดก็คนวุ่นวายโพด ลูกสามีนี่แหละ เขาบ่ได้ไปโรงเรียนนะพี่น้อง มันก็เลย นี่ ได้ยินเสียงบ่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องแมวให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวน้องแมวเอาวางก่อน นี่ย่างหมูปิ้งกระทะค่ะ นี่แหละค่ะ หมูปิ้งกระทะ เห็นบ่พี่น้อง ย่านพี่น้องบ่เห็นเด้นี่ เห็นบ่ เอาติดกระทะเฉยเลย เอา เอาคือจั่งใส่น้ำมันเลย ฮ้อนบ่ทันพอค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันพร้อมแม่ปิ้ง ส่ำทอดนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดเป็นไม้เนาะ ทอดเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ เด้อค่ะ บ่มีคลิปลง หาคลิปมาลงให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า Nang Mew ขี้คร้าน ก็ขี้คร้านอยู่ค่ะ ความขี้คร้าน โอ้ยเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ เอาติดกระทะนี่นะ กระทะก็สิได้ไปซื้อใหม่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาแมวข่อยพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่คนเด้อค่ะ อ้นอัวนะ แมวก็อ้นอัวเด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มันก็สิสุกแล้วเด้ เฮ็ดให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิว่า Nang Mew บ่อันเฮ็ด เพิ่นสิว่า Nang Mew ตั๋ว บ่ได้ตั๋วเด้อพี่น้อง เจ้าเห็นบ่นี่ นั่นล่ะ เดี๋ยวเขามาให้เขาไปอุ่นอีกนะคะ เขาลงมานะ หั่นบ่ต้องหนาแฮงเนาะ หั่นเอาบางๆ พอย่างง่ายๆ นะพี่น้อง แล้วก็ย่างอันนั้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้น้ำมันมันไหลมานะ ก็ได้เสร็จสิ้นแล้วจ้า หมูปิ้งกระทะ Nang Mew เห็นบ่พี่น้อง อยากกินก็หยิบเอาเด้อค่ะ สามไม้ 20 เพิ่นว่าเด้ ข้าวเหนียวจักบาท สั่งมา สั่งมาพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ หน้าตาหมูปิ้งกระทะนะจ๊ะ อาหารเช้า ไหม้น้อยหนึ่งจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก แซ่บๆ เนี่ย Nang Mew ซิมไปสามไม้แล้วพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตต่างแดนอยากกินหยังก็เฮ็ดเอาเองเด้อพี่น้องจ้า นะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อพี่น้องจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ Nang Mew หน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า รักและคิดถึงทุกๆ คนเด้อจ้า ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆ ตอนนี้โควิดมาอีกรอบ โอ้ อย่างหนักเลยค่ะ นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้า ปีใหม่คริสต์มาสทุกคน ก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้าเด้อ ไปละค่ะ บ๊ายบาย